สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆนะคะ ดิฉันนางสาวสุณี เนตรสน รหัส 603418152 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ให้รู้จักกับการคำนวณวิธี FIFO กันนะคะ FIFO คืออะไร FIFO หรือ First in First out นะคะ คือการเข้าก่อนออกก่อนนะคะ ลักษณะก็คือการซื้อสินค้าเข้ามานะคะ และนำออกมาจำหน่าย หรือว่านำมาออกมาใช้ก่อนนะคะ ประโยชน์นะคะก็คือช่วยลดต้นทุนนะคะ และลดปัญหาในเรื่องของ การสูญเสียคุณภาพนะคะของสินค้าที่กำลังจะหมดอายุนะคะ และสามารถสอบกลับได้เวลาที่เราพบเจอปัญหานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะคะ ว่ามีวิธีการคิดยังไงนะคะ รายการสินค้านะคะของวันนี้ที่มานำเสนอนะคะ จะเป็นรายการสินค้าของร้านปิงปองอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ รายการแรกนะคะ วันที่ 4 ค่ะ ซื้อสินค้า 500 ชิ้น ชิ้นละ 13 บาท วันที่ 6 ซื้อสินค้า 200 ชิ้น ชิ้นละ 14 บาท วันที่ 8 ขายสินค้า 300 ชิ้น ชิ้นละ 20 บาท วันที่ 11 ซื้อสินค้า 250 ชิ้น ชิ้นละ 16 บาท วันที่ 14 ซื้อสินค้า 450 ชิ้น ชิ้นละ 15 บาท วันที่ 23 ขายสินค้า 500 ชิ้น ชิ้นละ 20 บาท วันที่ 25 ซื้อสินค้า 200 ชิ้น ชิ้นละ 15 บาท และวันที่ 30 นะคะ ขายสินค้า 400 ชิ้น ชิ้นละ 20 บาทค่ะ วิธีการคำนวณนะคะ ก็ วันแรกที่เราซื้อมาค่ะวันที่ 4 แล้วก็เขียนลงไป แล้วก็ 500 ชิ้น ชิ้นละ 13 บาท เป็นเงิน 6,500 บาทนะคะ เราไม่มีขายนะคะ เราก็ยกยอดไปใส่ในช่องสินค้าคงเหลือได้เลยนะคะ ก็คือยกยอดตามนี้ไปได้เลยค่ะ และวันที่ 6 นะคะ ซื้อสินค้า 200 ชิ้น ชิ้นละ 14 บาท เป็นเงิน 2,800 บาทนะคะ ไม่มีขายเช่นกันนะคะ วันนี้ก็ยกยอดไปใส่ในช่องสินค้าคงเหลือนะคะ โดยช่องสินค้าคงเหลือนะคะ จะต้องยกยอดของวันที่ 4 ลงมาด้วยนะคะ ก็คือจะเขียนลงไปเป็น 500 ชิ้น ชิ้นละ 13 บาท แล้วก็ 200 ชิ้น ชิ้นละ 14 บาทนะคะ ต่อไปวันที่ 8 นะคะ เราขายสินค้านะคะ 300 ชิ้น เนื่องจาก first in first out นะคะ ต้องเป็นการเข้าก่อนออกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องนำสินค้าที่เข้ามานะคะ ก็คือ 500 ชิ้นที่เราซื้อมาก่อนนะคะ มาขายก่อนค่ะ โดยเขียนลงไปว่า 300 ชิ้น ชิ้นละ 13 บาท เป็นเงิน 3,900 บาทนะคะ สินค้าคงเหลือก็จะเหลือหักยอดนี้นะคะ ออกไป 300 ก็จะเหลือ 200 ชิ้นละ 13 บาท 2 เท่ากับ 2,600 แล้วก็200 ชิ้นที่ซื้อวันที่ 6 นะคะ 200 ชิ้นละ 14 เท่ากับ 2,800 ค่ะ ต่อไปค่ะวันที่ 11 นะคะ ซื้อสินค้า 250 ชิ้น ชิ้นละ 16 บาทนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ ส่วนช่องสินค้าคงเหลือก็เหมือนเดิมค่ะ ยกยอดจากข้างบนนะคะ ลงมาและเขียนของวันที่ 11 ที่เราซื้อเข้ามาด้วยนะคะ วันที่ 14 นะคะ เราซื้อสินค้าเช่นกันค่ะ 450 ชิ้น ชิ้นละ 15 บาท 6,000 เท่ากับ 6,750 บาทนะคะ เราก็มา ใส่ช่องสินค้าคงเหลือเหมือนเดิมนะคะ ก็คือยกยอดจากข้างบนลงมาและบรรทัดสุดท้ายจะเป็นรายการที่เราซื้อเข้ามาล่าสุดนะคะ ต่อไปวันที่ 23 นะคะ เราขายสินค้า 500 ชิ้น โดยเราจะต้องเอาของวันที่เข้ามาก่อนนะคะ 200 ชิ้น ชิ้นละ 13 บาท แล้วก็ 200 ชิ้น ชิ้นละ 14 บาท และ 100 ชิ้นคือหักจากยอดนี้นะคะ ชิ้นละ 16 บาทค่ะ ตรงนี้ก็จะไม่มียอดเหลือนะคะ ก็จะเหลือตรงนี้ 150 ชิ้นค่ะ และตรงนี้อีก 450 ชิ้น เราก็มาเขียนในช่องสินค้าคงเหลือนะคะว่า 150 ชิ้น ชิ้นละ 16 บาท 450 ชิ้น ชิ้นละ 15 บาทค่ะ และวันที่ 25 นะคะ ซื้อสินค้าอีก 200 ชิ้นนะคะ ชิ้นละ 15 บาท เป็นเงิน 3,000 บาทนะคะ เราก็มาใส่ในช่องสินค้าคงเหลือนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ยกยอดตรงนี้ลงมา แล้วก็เขียนบรรทัดที่ซื้อเข้ามาเพิ่มค่ะ วันที่ 30 นะคะ ขายสินค้าค่ะ ขายสินค้า 400 ชิ้น โดยเราจะต้องเอาจากยอดนี้นะคะ 150 ชิ้น มาขายด้วยนะคะ ก็จะเป็นเงิน 2,400 บาท และยกยอดจากตรงนี้นะคะ 250 ชิ้น ชิ้นละ 15 บาท เป็นเงิน 3,750 บาท สินค้าคงเหลือนะคะ ก็จะเป็น 250 ชิ้น ชิ้นละ 15 บาท แล้วก็ 250 ชิ้น ชิ้นละ 15 บาท เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการคำนวณต้นทุนนะคะ ต้นทุนขายนะคะ ต้นทุนทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นยอดนี้นะคะ รวมกันนะคะ จะได้เป็น 2,350 ค่ะ แล้วก็ต้นทุนขายนะคะ ก็คือจะได้จากยอดนี้นะคะ รวมกันค่ะ และต้นทุนสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ ก็คือจะเป็นยอดที่เหลืองวดสุดท้ายนะคะ ของวันที่ 30 นะคะ ก็คือ 2 ยอดนี้นะคะ เป็น 6,000 ยอดนี้นะคะ หรือเราจะหาวิธีง่ายๆ คือ โดยเอายอดนี้นะคะ มาลบกับสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ ก็จะได้จำนวนของยอดนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจบ้างไหมคะ Fifo ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมรับฟังการสอนวิธีคิด Fifo กันนะคะ ขอบคุณนะคะ